เย็นนี้นะคะ พามาทานอาหารเย็นที่ตลาด Night Market Hua Hin นะคะ ก็มาเจอคุณลำไยก่อนนะคะ เห็นจัดร้านน่าทานแล้วก็ ทำน่าทานนะคะ เขาใส่ไดไอซ์ขึ้นมาก็ลองชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ ทำให้น้ำลำไย น่าทานขึ้นอีกเยอะ แล้วก็ให้ลำไยเยอะมากนะคะ ก่อนจะไปทานอาหารเย็นเราก็เอาสักหนึ่งอย่างค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยนะคะ เห็นเขาทำแล้วน่าทำให้ดูน่าทานขึ้นอีกเยอะนะคะ ที่ Night Market Hua Hin ค่ะ เห็นไหมคะ นี่พอทำเสร็จแล้วนะคะ เขาจะออกมาเป็นตะกร้า ใส่คล้ายๆตะกร้าขึ้นมาให้เราถือไป
นี่ค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาใส่ตะกร้ามาอย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ
น่ารักค่ะ ทำให้อร่อยขึ้นมานะคะ ดูท่าเนี้ย อุ้ย สามหนุ่มเดินตลาด Night Market นะคะ หัวหินค่ะ Night Market หัวหินค่ะ มามามา ถ่ายด้วยถ่ายด้วย โห ตัวใหญ่มากค่ะ ตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่เธอ โลหนึ่งราคา 1,500ใช่ไหมคะ 1,500นะคะ กุ้งล็อบสเตอร์นะคะ ตลาด Night Market ค่ะ กิโลละ 1,500ตัวหนึ่งประมาณ1 กิโลค่ะ ตัวใหญ่มาก น่าทาน โอ้ร้อน พวกเธอไม่ร้อนเหรอ ครัวลุงจ๋านะคะ จะขึ้นชื่อที่หัวหินนี่ค่ะ ครัวลุงจ๋านะคะ ไทยฟู้ด กุ้งสดๆเลยนะคะ กุ้งสดมากค่ะ อันนี้โลเท่าไหร่คะ
1,500ครับ
โอ้โห ตัวใหญ่มากนะคะ ล็อบสเตอร์โลละ 1,500ค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
กำลังเลือกร้านนั่งนะคะ
ครัวลุงจ๋าค่ะ Night Market หัวหินนะคะ ล็อบสเตอร์โลละ 1,500ตัวใหญ่มากนะคะ
Det er de tre
อาหารเย็นวันนี้นะคะ หัวหินซีฟู้ดนะคะ
Nei, det der er metall, det er garantert.
หัวหิน ซีฟู้ดที่ตลาด Night Market ค่ะ มากับสามหนุ่มนี่อีกแล้ว
Nei, altså,
Night Market
jeg gir meg enda over, jeg.
โดน Night Market นะคะ คนเยอะมากนะคะ
Ja, det spiller ingen rolle. Det er det som
คนเยอะมากค่ะ Night Market เรานั่งข้างบนนะคะ เรานั่งข้างบน นั่งข้างบนดูคนเยอะมาก คนเยอะมากทุกที่เต็มหมดร้านอาหารทุกที่นะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เราขึ้นบันไดมาเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เห็นไหมคะฝรั่งทั้งนั้นแต่สั่งกุ้งล็อบสเตอร์ไปนะคะ ตัวหนึ่งประมาณ 1,500 บาทค่ะ กุ้งล็อบสเตอร์ตะพร
เช็คบิลถูกตัวละ 2,400 นะคะ
โอ้ดูสายไฟบ้านเรานะคะ นี่แหละค่ะ สายไฟ เนี่ยเราจะขึ้นบันไดนี่มาขึ้นมาเรื่อยๆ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 แล้วก็มานั่งชั้นบนนะคะ หัวหินซีฟู้ดค่ะ
Han som det står kryss over. Det var 211. Jeg tror det var 13 forsvar. Havets delikatesse. Du har hjelp av kameraten, vet du. 13 forsvar.
คนเยอะมากนะคะ Night Market เนี่ย ไม่โดนค่ะไม่โดน ดูค่ะคนเยอะมาก
Til og med kjerringa knekka ned.
สายไฟ นี่ก็มีที่เดียวประเทศไทยละค่ะที่เห็นอย่างเงี้ย
Den var lett. Jeg skjønner jo godt at de
ดูค่ะ ที่นั่งไม่มีเลยนะคะเต็มหมดทุก
gjør det, så Her er den
โต๊ะค่ะ
Uansett så er det alle tider.
เต็มหมดเลยนะคะข้างล่างก็เต็มข้างบนก็เต็มนะคะ เห็นไหมคะข้างล่างก็เต็มนู่น
Rolig, rolig.
ข้างล่างเนี่ย
Thank you. Jeg kan ta. Kan
เดินหาที่นั่งหลายร้านนะคะ กว่าจะเจอ
Sånn,
เต็มหมดค่ะ มาแล้วค่ะอาหารเรา
Yeah. ยาเฮละ
Med grønnsaker.
เออดีเป็นมา
Ja, men altså, det er lov.
เออมาแล้วค่ะ ล็อบสเตอร์ค่ะล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์นะคะล็อบสเตอร์แล้วก็กุ้งนี่กุ้งของเราล็อบสเตอร์นี่ล็อบสเตอร์ ข้าวตัวใหญ่มากนะคะ
Det var skikkelig, den der.
1.6 กิโลค่ะกิโล 1 กิโล
Alt det der flytende greiene de har oppi der.
ล็อบสเตอร์
Det er ost. Er det ost? Ja.
นี่เท่าไหร่แก้น
Og jeg bedt om ost.
นี่นี่นี่
Nei, men det var jo ost på bildet, så
นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเอาโหนโหนไว้โหนไว้เลยยายจะทา ล็อบสเตอร์นะคะ นี่ไงหลังในเดนดาดิน อ่ะอ่ะ ฮะอ้าวมันมาไม่ครบ
Faen, det er jo melk.
นี่นะคะกุ้งล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์ นี่ค่ะตักมาเป็นคำจะได้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะชิมในนี้
Ja, det var da jeg begynte å bli nervøs.
เขาจะพูดมาเขาจะผสมเนยมาด้วยนะคะ หยิบหนวดมันหยิบหนวดมันขึ้นเออได้เลยไหมมันมา
Kanskje ha en sånn en, da?
เอาไหมหากุ้งไหมเอสเป็นหากุ้งน้อยนี่ เดี๋ยวจะชิมนะคะ ชิมให้ดู
Den var jævla god.
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะล็อบสเตอร์
10 år etter jeg starta firma.
รถไฟนะคะ รถไฟผ่านไปด้วยเห็นไหมคะ รถไฟผ่านไป
På datoen.
Night Market วันนี้คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากดูค่ะ เราอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็สายไฟนี่ก็จะมีแต่ไทย only ละค่ะ ที่เห็นสายไฟเยอะๆอย่างนี้นะคะ ดูคนค่ะ คนเยอะมากจริงๆเลย สามหนุ่มจากนอร์เวย์ นี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ พี่จะถามว่าร้านเราเปิดมากี่ปีแล้วคะ ร้านเนี้ยเปิดมากี่ปีแล้ว ประมาณเนาะ12นะคะ เห็นไหมคะ12 ปีนะคะ นี่ร้านนี้12 ปีค่ะ อาหารอร่อยนะคะ ซีฟู้ดหัวหินซีฟู้ด โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ อาหารอร่อยนะคะ ร้านนี้ อาหารอร่อยค่ะ แต่ละ เร็ว ลุกลุกลุก เอา <laughs> ไป bye bye นะคะ bye bye ค่ะ bye bye นะคะ เร็วลุก ถามต้นนี้หน่อย Hello, where you come from กัน
Japan,
Japan.
US, Hong Kong.
โอ้ฮันเกเอ Hvordan ham ได้ delicious แล้วมาดโอเค ไทยมาดโอเค โอเค ไทยมาดได้เลยค่ะ เขาบอกอร่อยค่ะ ทานหมดเกลี้ยงเลยเหมือนกันค่ะ ผักผัดกุ้ง เนี่ยค่ะ เราจะต้องขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ขึ้นไปบันไดไปชั้น2นะคะ <laughs> โอ้โหโปรเจกต์นี้ คนเยอะมากนะคะ และอาหารอร่อยค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะค่ะ bye bye ค่ะ bye bye นะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เรานั่งอยู่ข้างบนนู้นค่ะ เรานั่งอยู่ข้างบนนู้นนะคะ หัวหินซีฟู้ดนะคะ เห็นไหมคะ เรานั่งอยู่ชั้น2เมื่อกี้นะคะ เรานั่งชั้น2ค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่เราสั่งตรงเนี้ยเขาก็จะย่างไปให้เราคือตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยเขาจะย่างไปให้เราเมื่อกี้ ย่างแบบนี้มีคนสั่งเขาถึงย่างนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้อาหารเย็นนะคะ ที่หัวหิน Night Market นะคะ ไอ้นี่กินหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อร่อยค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ต้องขอบคุณเจ้าภาพด้วย โอเคตะพร Takk for maten Takk for maten Takk for maten ค่ะ Takk for maten นะคะ นี่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ สวัสดีนะคะ